ไม่มีใครที่ฉันเคยเจอทำไมทุกวันเหมือนฝันละเมอ I say yes. Good food, good mood ให้เธอเธอทั้งทีเธอคนนี้เปลี่ยนโลกให้สดใส
siamsquare นะคะ เราเริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปี 2534 นะคะ แล้วก็เป็นสาขาที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุก generation จริงๆ ตั้งแต่ Gen X Gen Y Gen Z จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็น Gen Alpha แล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องไมกี้ด้วยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเรานั่งพูดคุยกันสบายๆนะคะก่อนอื่นให้ไมกี้แนะนำตัวหน่อยค่ะให้พี่ๆสื่อมวลชนนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมไมกี้ปณิธานนะครับสวัสดีครับ
น่ารักมากๆค่ะตรงโจทย์ไหมคะกับกลุ่มเป้าหมายที่วันนี้เราอยากจะสื่อสารออกไปอะค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องไมกี้มากๆนะคะ ที่วันนี้มาเป็นเกียรติเป็นแขกรับเชิญพิเศษในการเปิดตัว Siam นะคะ สาขา Siam Flagship Store ของ Chesters ของเรานะคะ น้องไมกี้เนี่ยสื่อตรงมากๆเลยกับภาพลักษณ์ใหม่ของ Chesters ที่ต้องการจะไปถึงนะคะ ก็น้องไมกี้เนี่ยนอกจากเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ฝีมือดีแล้วเนี่ยยังมีความขี้เล่นสนุกสนานแล้วก็น่ารัก นี่แหละค่ะก็คือคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ Good Food Good Mood อิ่มอร่อยอารมณ์ดีที่ Chesters นะคะ ขอบคุณ
ค่ะช็อตแรกจะเป็นทางด้านของพี่เชอรี่ค่ะผู้บริหารคนสวยของเราถ่ายกับ
แล้ว โอเคมีท่าไหนไหมครับเชตตี้มาเชตตี้มา
โอเคเดี๋ยววิดีโอด้านหน้านะคะด้านหลังโอเคไหมคะ
หัวใจเขาอ่ะ
โอ้ท่าเดียวกันเลย
ด้านหลังบอกให้เชสซี่ทำ mini heart
เอาละครับ
เอาล่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
ถ้าผมทาย อันนี้คือเมนู
เมนูแรกคืออะไรคะเชฟ
Chip and Waffle ซอส onion ชีสไข่กุ้ง
เก่งมากผมไม่น่าเชื่อเลยค่ะเก่งขนาดนี้
ใช่ไหม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเลยเริ่มเลย
โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับผม เราจะต้องทอดไก่ก่อนนะครับ ขอเตาหน่อยครับพี่
อ่า ทอดเสร็จแล้วค่ะ
ทอดเสร็จแล้วด้วย
อ่า
โหนี่คือแค่ราดซอสนะพี่
ใช่
ทุกคนพร้อมไหมครับ
ทำได้อยู่แล้ว
พี่หลบนิดนึงครับ
<laughs> มันจะไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นหยอกเล่น
นี่ว้าว
นี่ทางฝรั่งเศสเขาเรียกเทคนิคนี้ว่าเยาะซอส
<laughs> มีสำเนียงหน่อยเนาะ
เยาะซอส
แล้วถ้าเป็นทางญี่ปุ่นล่ะ
ยกซอสกุไดมะ
เออแล้วถ้าสำเนียงจีน
ไปไม่ถูกแล้ว
ได้ไหม ไปไม่ถูกเลยโอเคค่ะ
ผมใส่หมดเลยได้ไหมครับเนี่ย
แล้วแต่เลยค่ะ เอาที่เชฟเห็นสมควร
เวลาผมแบบว่ามาทานที่เชสเตอร์กิลนะเขาให้ไข่กุ้งจุกๆเลยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาที่เชฟเห็นสมควรเลยค่ะ
Chick and Waffle ไข่กุ้งภูเขาไฟ
ภูเขาไฟด้วย นี่ โอ้โห โอ้โห นี่
<laughs> โคชูจัง แสดงว่ามันจะต้องเป็น
เป็นของอะไร
Korea
Korean Korean
แล้วก็จะต้อง spicy ด้วย
แล้ว spicy แล้วอะไร
spicy cheese ด้วย
เก่งอีกแล้วมาเลยเชิญเลย นี่ไหม เย้ สองสามเปิดเลยค่ะ
เฮ้ย
ได้คำว่า good food ใครได้ good food แล้วผู้โชคดีคือ กุ๊กกิ๊กใช่ไหม ปรบมือด้วยค่ะ พาเต้นด้วยเร็วพาเต้นด้วย
รบกวนด้วยครับ เรามาเต้นระบำตามพี่เชตตี้กันดีกว่า
เอา
ขอหนึ่ง move เท่ๆครับ ไก่ ไก่ เนี่ยนะเนี่ยกูดฟูดนะครับกันนะ อะไร กูดฟูด กูดฟูด สวัสดีครับ
วันนี้ไมกี้มาเป็นแขกเซอร์ไพรส์
ใช่ครับผมมา
เปิดสาขาใหม่สาขา siamsquare
ถูกต้องครับผมเป็น flagship store ของ Chester ครับ ดีใจมากๆครับผม ผมเป็นแฟนคลับ Chester อยู่แล้วด้วยครับ
ปกติเมนูพิเศษประจำที่ไมกี้ทานเป็นอะไรคะ
ผมชอบกิน signature เขาครับผม signature ของเขาก็คือไก่กรอบซอสน้ำปลา อร่อยมากไม่บอกว่าพริกน้ำปลาของที่เชสเตอร์นี่เขาเลื่องลือมากๆนะครับ แล้วก็ไก่เผ็ด ผมชอบไก่เผ็ดมากๆเลย มันแบบ จี๊ดโดนใจมากเลย
ร้านเชสเตอร์ปรับโฉมใหม่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีครับ
ได้เดินทั่วเลย
ผมชอบมากๆครับ คือด้วยความที่เชสเตอร์สาขานี้อยู่ตรงกลางแบบสยามเลยอ่ะ แล้วเขาแบบปรับร้านให้มีความ modern เอาจริงๆตั้งแต่ข้างนอกมองจากข้างนอกเข้ามา ภายในร้านก็ modern มากๆ ผมว่ามันเหมาะกับแบบ Gen Z เหมาะกับวัยรุ่นเดินสยามมาเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าชอบมากๆเลยครับผม แล้วก็ยังมีความ cozy อยู่นะ ข้างในก็ยังเป็นความแบบ ไม่ใช่แค่ feel วัยรุ่น ยังมี feel ครอบครัวได้ด้วย
แล้วด้านบนเขามีแบบว่า co-working space ด้วย
มี co-working space ด้วยใช่ครับ คือก็คือว่าแบบมา hang out ได้อะเอางี้ดีกว่า จะมากับเพื่อนจะมากับครอบครัวก็สามารถมาที่เชสเตอร์ได้ครับผมสาขาสยามสุดยอดมากๆ ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยครับ
บอกว่ากลางคืนเขาจะทำเป็นว่ามีเปิดไฟ
ตอนกลางคืนมีเปิดไฟเหรอ
เราสามารถไปเดินแล้วก็มาชมถ่ายรูปเป็นเช็คอินจุดเช็คอินได้
เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้
อ๋อ
ตอนแรกผมมาแค่ตอนเช้าผมยังเห็นแค่แบบว่าเป็นความ
ก็ต้องเชิญชวนเพื่อนมา
modern ตอนกลางคืนมีเปิดไฟอีก
ใช่ไหมคะ
โอ้โหต้องรอดูแล้วครับเนี่ยตอนนี้ ใครยังไม่เคยมานะครับมานะครับผมกลางสยามเลยครับตรงนี้เขาเรียกว่าสยามอะไรนะฮะ
สแควร์ซอย
siamsquare siamsquare ซอย3ครับผม Chesters ครับ
วันนี้ได้ เป็นเชฟปรุงเมนูให้ได้ลองทานด้วย
อ๋อใช่ครับผมเป็นเชฟ
ปกติเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เป็นคนทำอาหารอยู่แล้วครับผมทำขนมครับวันนี้มา รับแบบว่า รับเชิญเป็น Special Chef เฉพาะกิจครับผมทำเมนูใหม่ของเขาเอ้ยนี่ไงผมขายเมนูใหม่ของเขาเลยมีขายแค่ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผมชื่อเมนูว่า
ชิคเก้น
Chick and Waffle มีสามรสชาติ Chick and Waffle มีทั้ง mayo onion มีทั้งวาซาบิไข่กุ้งมีทั้งKorean spicy cheese อีก ไม่รู้ว่าครบแบบครบถ้วนไหมนะครับผมแต่ว่าต้องลองมาแค่ที่สาขานี้นะครับ
แล้วส่วนตัวชอบรสชาติไหนมากที่สุด
ส่วนตัวผมชอบ เอาจริงๆตอนแรกผมนึกว่าวาซาบิอ่ะจะแบบเฮ้ยเผ็ดไปหรือเปล่าเวลามาอยู่กับไก่เฮ้ยผมลองชิมวาซาบิแล้วผมชอบมากๆเลยนะพอมันอยู่กับไข่กุ้งมันแบบมีความ balance ละมุนอ่ะเอ้ยอร่อยผมเซอร์ไพรส์มากตอนแรกผมกะว่าแบบผมเซตในใจแล้วว่าผมจะต้องชอบไอ้ตัว spicy Korean แน่นอน กลายเป็นว่าผมชอบวาซาบิ
คนแซ่บซ่าเหมาะกับเรา Gen Z
เนี่ยทุกคน ความเซอร์ไพรส์สามารถมาเจอได้ที่เชสเตอร์นะครับ อาจจะมีอะไรอร่อยกว่าน้ำพริกน้ำปลาก็ได้นะใครไปรู้
งั้นเชิญชวนเพื่อนๆไป Gen Z เราหน่อยให้มาเที่ยวเปิดสาขาใหม่แล้วตรงนี้ มาเลยครับ
เชิญชวนนะครับผมทุกคนที่สามารถ มาที่สยาม <laughs> สามารถมาที่สยามผมเชื่อว่าทุกคนสามารถมาได้อยู่แล้วแต่ว่าใครที่บังเอิญเดินผ่านไปผ่านมาเห็นร้านใหญ่ๆป้ายเชสเตอร์ใหญ่ๆใครหิวข้าวลองมาได้ครับผมทุกเมนูอร่อยครบทุกเมนูแน่นอนครับผมครบจบที่นี่ที่เดียวเลยครับผม modern มากๆจะมา hang out กับเพื่อนจะมากับครอบครัวมีทั้งมุม cozy มีทั้ง co-working space อะไรมันจะครบไปมากกว่าเชสเตอร์ที่สาขาสยามนี้แล้วมานะครับผมผมขายขนาดนี้แล้วต้องมานะครับทุกคน
แล้วยังไงคะต้องเต้นท่าอะไรด้วยนะคะมีเพลง
เขามีเพลงประกอบด้วย สุดสุดจะ good mood good food
เต้นยัง ไงนะ
good food good mood มากๆ อิ่ม อิ่ม อร่อย อารมณ์ดีอีก โอ้โหสุดยอดมากๆ good food good mood โอเคครับ ก็ตอนนี้ละครกำลัง on air อยู่กับผม ชื่อว่าหวานรักต้องห้ามครับ สามารถรับชมได้ทางช่อง 3 นะครับผม ทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งครับ
บทบาทเป็นไงบ้างคะ
บทบาทก็เอาจริงๆถ้าเกิดว่าโดยรวมของละครจะเป็นละครที่นำเสนอแง่คิดของความเป็นแบบ แต่ละ character ก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันครับผมก็เวลาเราดูเราก็สามารถวิเคราะห์ไปด้วยได้แล้วเราก็สามารถเข้าใจมนุษย์เพื่อนร่วมมนุษย์แบบร่วมโลกด้วยกันได้ สนุกมากๆนะครับ
รู้สึกว่าบทมันโตขึ้นกว่าตัวเรานะโตกว่าตัวจริง
ด้วยบท
เห็นไมกี้แซ่บขึ้น
ใช่ครับผมว่าถ้าคทาสำหรับผมผมว่าก็โตนะครับโตกว่าผมอยู่ณตอนนี้ผมถ่ายทำเอาจริงๆคทาก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นพี่ผมด้วยเพราะว่า เขาก็เรียนเป็นปีรุ่นพี่แล้วตอนนั้นที่ผมถ่ายทำละครก็น่าจะแบบเป็นเฟรชชี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยผมมองคทาเป็นรุ่นพี่ใช่ครับก็สอนอะไรผมเยอะอยู่นะครับ
รู้สึกว่าบทมันโตขึ้นกว่าเรื่องที่เราเล่นมาใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเรื่องที่เล่นมาไม่ครับผมเรื่องก่อนหน้านี้จะเป็น character ที่แบบโตไปเลยครับคือเป็นแบบผู้ใหญ่วัยทำงานแล้วแต่ว่าอันเนี้ย ยังมีความเป็นวัยรุ่นครับผมก็จะนำเสนอความคิดของเด็กวัยรุ่นแต่เอาจริงๆสำหรับผมเองก็มีความแตกต่างกันมากก็ยังต้องทำการบ้านเยอะมากๆเหมือนกันครับ
เห็น ในละครเห็นตอนเริ่มต้นเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง CSR ใช่ไหมคะจริงๆจริงๆแล้วตอนนั้นตอนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าทราบมาว่าตอนเด็กเนี่ยเป็น
ครับผม ใช่ครับ
คนที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมพอสมควร
อ๋อ คือเรื่อง จริงๆอ่ะผมตอนเด็กๆอะผมเป็นคนที่แบบชอบทำ activity อยู่แล้วครับผมอย่างที่ลำปางนะผมจะมีแบบไปทำ อะไรอะเขาเรียกว่าทำฝายชะลอน้ำอันเนี้ยผมชอบมากๆแล้วก็พวกแบบเก็บขยะพายเรือเก็บขยะอะไรเงี้ยผมไปทำอยู่แล้วเป็นแบบช่วยสังคมผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมครับผมแต่ว่าใน character ของคทาเนี่ยเขาชอบทำกิจกรรมนะแต่ว่าการทำกิจกรรมเพื่อแบบเพื่อหวังผลเพื่อการตลาดเพื่ออะไรอย่างเงี้ยสำหรับคทา เขาจะรู้สึกว่า คนที่มีอิทธิพลน่ะสามารถทำได้มากกว่านี้ ถ้าในตัวของผมเองจุดนี้ผมก็เข้าใจคทานะครับ แต่ก็ ด้วยความที่เราดูละครนะถ้าเกิดว่ามองในมุมของคทาเขาจะรู้สึกว่าการกระทำที่เป็นแบบการ CSR เพื่อการตลาดอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผิด เราสามารถทำได้ดีกว่านี้อันนั้นถูก แต่ว่าสำหรับคนดูละครผมว่าเฮ้ยเราก็สามารถมีแง่คิดอะไรที่ได้มาจากผกามารินได้เหมือนกันนะ สิ่งที่เขาทำถ้าเกิดไม่มีใครเริ่มทำเลย ก็ไม่มีใครทำหรือเปล่าผมว่าอันนี้คือเสน่ห์ของละคร ก็ถ้าเกิดว่าใครดูยังไงมีข้อติชมไงผมก็แบบก็ผมว่ามันเป็นละครที่สมัยใหม่มากๆสำหรับผมเองด้วยสำหรับคนที่ดูละครอ่ะ กับผมยังดูหนังเนี้ยมันเป็นละครที่ ถ่ายเหมือนหนังเอางี้ดีกว่า บางคนอาจจะแบบรู้สึกแปลกๆ ผมเห็นหลายหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยมุมกล้องมีความแบบทำไมมันซูมใกล้จังเลยเวลาเราตัดมามันทำไมเห็นชัดจังเลย อันนี้คือความตั้งใจของละครเรื่องนี้ เพราะว่ามันโชว์อารมณ์ของตัวละคร แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะ capture อารมณ์ของตัวละครให้ได้มากที่สุดอะสำหรับผมมันก็คือ อยู่ที่แววตา คือเรื่องเนี้ยคือเด่นเรื่องอารมณ์ของตัวละครมากๆ ใช่ แล้วเขาก็ใช้มุมกล้องแบบหนังสำหรับผมที่เห็น feedback มาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ส่วนเรื่องบทเนี่ยผมก็ชอบนะฮะ บทก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมต่อไป อันนี้คือยังออกมาแค่ 4 EP อยู่เลย
ฝากเลยติดตามเมื่อไหร่ยังไงคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมหวานรักต้องห้ามครับ วันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 กด 33 มือถือกด3 plus ครับผม ดูย้อนหลังได้ทาง3 plus แล้วก็วิวครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค โอเค